ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายสะพานบุญทรัพย์อนันต์ สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายสะพานบุญทรัพย์อนันต์คือ กัลยาณมิตร ดร.กฤษดาจางใจมน และ กัลยาณมิตรทัศนีจางใจมน หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพภาคณมการังกะโรมาเซ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังพันเต
มะยังพันเต
อิมังอนันตะ
อิมังอนันตะ
ธนปุญญเสตุง
ธนปุญญเสตุง
สัปปาริวารัง
สัปปริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
อิมัง
อิมัง
พุทธัสสะปูชนัตถายะ
พุทธัสสะปูชนัตถายะ
อนันตะ
อนันตะ
ธนปุญญเสตุง
ธนปุญญเสตุง
ทานัสสะอานิสังโส
ทานัสสะอานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
สะพานบุญทรัพย์อนันต์
สะพานบุญทรัพย์อนันต์
พร้อมกับของบริวารนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
สะพานบุญทรัพย์อนันต์
สะพานบุญทรัพย์อนันต์
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายถนนบุญทรัพย์อนันต์ สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายถนนบุญทรัพย์อนันต์คือ กัลยาณมิตรพรสันกำลังเอก และกัลยาณมิตรสุรีเจียมพิทยานุวัฒน์ขอเรียนเชิญครับ
ยัคเขพันเตสังโฆ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มยังพันเต
มยังพันเต
เอตังอนัตตะ
เอตังอนันตะ
ธนบุญญาวิถิง
ธนบุญญวีถิง
สัปปริวารัง
สัปปริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชนัตถายะ
สังฆสะ
สังฆสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
เอตัง
เอตัง
พุทธัสสะปูชนัตถายะ
พุทธัสสะปูชนัตถายะ
อนันตะ
อนันตะ
ธนบุญญาวิถัง
ธนบุญญาวิถี
โทษ ทานัสสะอนิสังโส
ทานัสสะอานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
สังวัตตตุ
สังวัตตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
ถนนบุญทรัพย์อนันต์
ถนนบุญทรัพย์อนันต์
พร้อมกับของบริวารนี้
พร้อมกับของบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้
ในโอกาสอันเป็นมงคลนี้
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
ขออานิสงส์แห่งการถวาย
ถนนบุญทรัพย์อนันต์
ถนนบุญทรัพย์อนันต์
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
เพื่อเป็นพุทธบูชานี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
และเพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานคือ กัลยาณมิตรมโนทิพย์จักรวาลธรรม และกัลยาณมิตรบุษบาดามาพงศ์ขอเรียนเชิญครับ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้เรารวมใจของเราหยุดนิ่งเข้าไปกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดแน่นที่ศูนย์กลางกายฐานที่7วางใจเบาๆไปในกลางดวงบุญนั้น จนทั้งดวงบุญขยาย พร้อมทั้งตึกระลึก ถึงผู้ที่เราจะอุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีชีวิตอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนบุคคลเป็นที่รักของเราทั้งหลาย อีกทั้งเทวดาที่รักษาอายุของเรา เทวดาที่รักษาอายุพระพุทธศาสนา เทวดาที่รักษาวัดพระธรรมกายแห่งนี้ และ ตลอดจนคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกรรมมา เราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และขอแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้น แล้วเราตั้งใจรับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิวั
วิวัชชันตุสัพพโร
ช ตุ
โค
วินา
วินัส
ส
ตุมาเตภวะ วันตรายโย
สุขี
ทีคายุโก
ที โก
ภ
วสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังมุนทาปจายโน จัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง พลังอัคโต เวปัสสนานังอาคังธัมมังวิชาณตังอาเคพุทเทปัสสนานังทาคินายเย อนุตตเร อาเคธัมเมปัสสนานังวิราคุปัสเมสุเข อาเคสังเคปัสสนานังปุญญาเขเต อนุตตเร อาคาสมิงทานังทาทาตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจะยโส เกติสุขังพลังอาคาสธาตาเมธาวีอาคธรรมสมาหิโตเทวภูโตมโนโส วาอาคาปโตปโมทติ ติรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุคโรคพยาเวราโสกาสตุจุปันทวา เนกาอันตรายา ปิวินาสันตุอเสสโตชยสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะพัวคังวุฒิจยสวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
สา ธุ
ตั้งใจบูชาพระกันนะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมหามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายจารย์ และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งมีอยู่ในประเทศและอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัย ปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีเป็นนานๆปฏิบัติธรรมก็ให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติมากมายสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติและได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ